เข้ามาถึงปากถ้ำแล้ว ค่อยๆเข้ามานะเจ้าเปียก บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้นะ บางก็เสียชีวิตก็มี ข้าเข้ามาถึงด้านในถ้ำแล้ว ขี้เหล็กไหลเต็มไปหมดเลย ถือไว้ให้ลุงหน่อย เอามานี่เจ้าเปียก
ครับ
ลูกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ลูกต้องการเหล็กไหลเพื่อเอาไปบูชา ไม่ได้เอาไปใช้ในทางที่ผิด เอาขันกับน้ำผึ้งของลุงออกมาหน่อย
แค่ครับ
อืม อืม ออกมา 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 อืม
รอนะครับอาจารย์
ได้แล้วเจ้าเปียก ได้มาแล้วข้าจะได้มา มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ อยากจะได้เหล็กไหลเอาไปบูชา ก็ทักมาทางคลิปได้เลยนะ ทักทายทุกคนกันด้วยนะ เออ อย่างที่ทุกคนเนี่ย ได้บอกในคลิปนะ ว่าอยากให้ลุงใบ เข้ามาในป่า อยากให้ลุงใบ ตัดเหล็กไหลนะ คนดูทุกคนเนี่ยต่างก็พูดกันว่า ลุงใบ ผมเนี่ยอยากจะได้เหล็กไหลเอาไปบูชา ผมอยากได้เหล็กไหลเนี่ย เอาไว้เป็นของมงคล เอาไว้ป้องกันตัว จากสิ่งไม่ดีนะ อืม ไม่รู้ว่า เหล็กไหลที่ข้ามาตัดในคืนนี้ มันจะได้หรือเปล่า เพราะว่า มีทั้งหมอผี และใครต่อใครนะ ต่างก็อยากได้เหล็กไหล ในถ้ำแห่งนี้นะบางคนเนี่ยมาก็ไม่ได้เหล็กไหลนะ บางคนก็ตาย เสียชีวิตในถ้ำนี้ก็มี เหล็กไหลที่นี่เนี่ยต้องบอกทุกคนว่า เป็นเหล็กไหลที่หายากมาก และกว่าจะได้มา มันไม่ใช่ง่ายๆนะ อืม ในคืนนี้เนี่ยข้าไม่ได้เอาเจ้าสังมานะ ข้าเอาเจ้าเปียกมา
สวัสดีครับ ผมเปียก
อืม เปียก
ครับ
เอ็งพร้อมหรือยัง
ผมพร้อมแล้วครับ
ในคืนนี้ ลุงจะพาเอ็งมาตัดเหล็กไหลนะ
เหล็กไหลเหรอครับ
อืม ชาวบ้านเนี่ยที่เขาอยู่ในหมู่บ้านนะ ต่างก็บอกกัน ว่าเหล็กไหลในถ้ำแห่งนี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก อืม ใครที่มาเนี่ย ถ้าคิดไม่ดีถ้าทำชั่ว ก็ไม่สามารถเอาเหล็กไหลไปได้นะ ต้องเป็นคนที่บำเพ็ญ ถือศีลปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะ อืม ก่อนจะเข้าไปอัญเชิญเหล็กไหล ข้าก็ต้องทำพิธี ขอก่อนนะ ขอขมา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาในถ้ำแห่งนี้นะ เพื่อจะได้เข้าไป และออกอย่างปลอดภัยนะ เปียก
ครับ
เอ็งถือสิ่งนี้ให้ลุงหน่อย เดี๋ยวลุงจะทำพิธี ขอก่อน
ได้ครับ
อืม เอ็งเอาธูปกับไฟแช็กออกมาให้ลุงหน่อย
ธูปเหรอครับ
อืม เหล็กไหลที่ข้ามาอัญเชิญในคืนนี้เนี่ยเป็นเหล็กไหลที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่หายาก อืมพุทธคุณเนี่ย สามารถป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้นะ และช่วยในเรื่องค้าขายได้เป็นอย่างดีนะ ใครที่ได้ไปครอบครอง ถือว่าเป็นคนที่มีบุญบารมีมากนะ ข้าก็ยังไม่รู้นะ ว่าในคืนนี้เนี่ย ข้าจะได้เหล็กไหลไปหรือเปล่าถ้าได้เนี่ยใครที่ดูอยู่ อยากจะเอาไปบูชา ก็ได้ข้าก็ไม่ว่าเลย ข้าจะแบ่งให้บูชา และข้าจะเก็บเอาไว้ให้เจ้าซังกับเจ้าเปียกนะ เอาไว้ให้เป็นเครื่องรางของขลัง ไว้ปกปักรักษาพวกมันนะ เปียก
ครับ
เอ็งเอาไฟแช็กออกมาให้ลุงหน่อย
นี่ครับ
อืม
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะอาจารย์
อืมช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะเปียก
ครับ
อืมเอ็งดูเหมือนไม่สบายนะ
ใช่ครับ
อืม เปียก
ครับ
ก่อนจะเข้าถ้ำ เอ็งต้องตั้งจิตให้ดีนะ
ครับ
นึกถึงพุทธคุณนึกถึงความดีนะ
ครับ
อืม เอ็งเป็นอะไรเปียก
เหมือนเป็นหวัดเลยครับ
อืม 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 เดี๋ยวลุงจะปักธูปไว้ตรงนี้นะ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะอาจารย์
อืม เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่า เอ็งถือตะเกียงไว้เปียก
ครับ
ลุงมีไฟฉายแล้ว
ครับ
อืม ลุงลืมไปเอาเทียนลุงมาหน่อย
เทียนเหรอครับ
อืม เอ็งเจอหรือเปล่า ค่อยๆตามอาจารย์มานะ
ครับ
ตั้งจิตให้ดี อย่าวอกแวกนะ
ครับ
อืม ตามข้ามาเจ้าเปียก
ครับ
เอ็งตามข้ามาเจ้าเปียก
ครับ
อืมในวันนี้เนี่ย เจ้าซ้ำเนี่ยมันไม่ค่อยสบายนะ เกรงว่ามันจะเป็นอันตรายกับสถานที่แบบนี้นะ ข้าก็เลยไม่ได้เอาเจ้าซ้ำมา มีแค่เจ้าเปียกคนเดียวนะ อืม รีบตามลุงมา เข้ามาถึงปากถ้ำแล้ว ยิ่งค่อยๆเข้ามานะเจ้าเปียก
ครับ
ทางเข้ามันค่อนข้างที่จะแคบเลย
ใช่ครับ
อืม อืม ต้องค่อยๆเข้ามา เจ้าเปียก
ครับ
เอ็งเข้ามาได้หรือเปล่า
อาจารย์ถือถือสิ่งนี้ผมก่อนนะครับ
เข้ามา ค่อยๆเข้ามานะเจ้าเปียก เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยข้าได้ช่วยชีวิตมันไว้นะ จากหมอผีชั่วนะ เจ้าเปียก
ครับ
เอ็งพร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับอาจารย์
อืม ถือสิ่งนี้แล้ว
ครับ
โพรงด้านในมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะ อืม เข้ามานะ
ครับ ในภาพนี้อาจารย์รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างไหมครับ
อืม รู้สึกได้สิ ถ้ำแห่งนี้แหละ ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่า มีเหล็กไหลนะ ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์สำนักไหน ที่มาอัญเชิญเหล็กไหลที่นี่ บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะ บางก็เสียชีวิตก็มี
อาจารย์ครับ
อืม
จะ
ว่ายังไง
อาจารย์ถือให้ผมก่อนแล้วนะครับ
อืม ข้าเข้ามาถึงด้านในถ้ำแล้ว อืม โพรงค่อนข้างใหญ่เลย อืม ขี้เหล็กไหลเต็มไปหมดเลย อืม เดี๋ยวข้าจะทำพิธีในบริเวณตรงนี้นะ เจ้าเปียก
ครับ
เอ็งถือสิ่งนี้ให้ลุงหน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวข้าจะเริ่มทำพิธีเลย อืม เจ้าเปียก
ครับ
เอ็งเอาสายสิญจน์ของลุงออกมาหน่อย
สายสิญจน์เหรอครับ
อืม
นี่ครับ
อืม ตั้งจิตให้ดีนะเจ้าเปียก
ครับ
อืม เดี๋ยวข้าจะทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหลแล้ว
ครับ
อืม อืม
ได้ไหมครับอาจารย์
อืม ได้แล้ว
ระวังลื่นนะครับ
อืม อืม เอามานี่เจ้าเปียก
ครับ
เปียก
ครับ
เอาขันของลุงออกมา
ได้ครับ ขันใหญ่หรือขันเล็กครับอาจารย์
เอาลูกเล็กออกมา
ครับ
อืม เจ้าเปียก
ครับ
เอาธูปของลุงออกมาหน่อย
นี่ครับ
ตั้งจิตให้ดีนะเจ้าเปียก
ครับ
อืม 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 เปียกเอ้ย
ครับ
ตั้งจิตให้ดีนะ
ครับ
เดี๋ยวข้าจะทำพิธีแล้ว ลูกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ อืม ลูกต้องการเหล็กไหล เพื่อเอาไปบูชา ไม่ได้เอาไปใช้ในทางที่ผิด ได้โปรดออกมาให้ลูกเห็น และให้ลูกได้ เอาไปให้ผู้คนที่คิดดี ทำดีนะ ให้ผู้คนได้เอาไปบูชากัน ได้โปรดออกมาให้ลูกได้เห็นด้วยเถิด อืม เจ้าเปียก
ครับ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เอ็งอย่าตื่นตระหนกนะ
ครับ
อืม เจ้าเปียก
ครับ
เอาขันกับน้ำผึ้งของลุงออกมาหน่อย
ได้ครับ
อืม ถือเจ้าสิ่งนี้ไว้ให้ลุงหน่อย
ได้ครับ
อืม เดี๋ยวลุงจะเอาเทียนขึ้นไป
นี่ครับน้ำผึ้ง
อืม ลูกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ได้โปรดออกมาให้ลูกเห็น อืม ลูกจะได้นำไปบูชา และให้ผู้คนได้บูชา ลูกคิดดีทำดี ไม่ได้คิดชั่ว จงออกมาเถิด เจ้าเปียก
ครับ
อาจารย์ลืมมีด
ครับ
เอามีดให้อาจารย์หน่อย อืม ออกมาแล้วเจ้าเปียก อืม ออกมา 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 อืม
ลงนะครับอาจารย์
ได้แล้วเจ้าเปียก อืม ลุงได้มาแล้ว เจ้าเปียก
ครับ
ส่องทางให้ลุงหน่อย
ครับอาจารย์
ลุงจะลงแล้ว อืม เหล็กไหลนะ ว่าข้าจะได้มา มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ เจ้าเปียก
ครับ
เดี๋ยวเองกับลุงเราต้องออกไปกันแล้วนะ
ครับ
อืม คนดูคนไหน อยากจะได้เหล็กไหลเอาไปบูชา ก็ทักมาทางคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวข้าจะให้ลูกศิษย์ของข้าส่งไปให้ทุกคนนะ อืม วันนี้เนี่ย ต้องบอกทุกคนว่า ข้าได้เหล็กไหลมาไม่มากนะ เดี๋ยววันหน้า ข้าจะเข้ามาตัดมาอีกนะ อืม ใครอยากได้ ก็เรียกทักเข้ามานะ ใครทักเข้ามาก่อน เดี๋ยวข้าจะให้คนนั้นเอาไปบูชาก่อนนะ ข้าสัญญา ว่าข้าจะให้ทุกคนได้บูชานะ อืม เจ้าเปียก
ครับ
เดี๋ยวเราต้องออกไปกันแล้วนะ
ครับ
ออกไปกันได้แล้ว
ไม่ใช่เรื่องง่ายหรือท่าอาจารย์ที่จะได้
มันไม่ใช่ง่ายๆนั่นแหละ อืม ถ้าเราตั้งมั่น อยู่กับความดีนะ ไม่คิดชั่วทำชั่ว ของศักดิ์สิทธิ์มันจะอยู่กับตัวเรานะ
ครับ
อืม ข้าจะให้เอง กับเจ้าสัน เก็บไว้ให้ดีนะ
ครับ
เหล็กไหลเนี่ย ไม่ใช่ว่าใคร จะได้ครอบครองไปง่ายๆนะ
ครับ
เองกับเจ้าสัง จงตั้งมั่นในความดี ไม่คิดชั่วทำชั่ว ของศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับเองตลอดไปนะ
ครับ
อืม ออกไปกันได้แล้ว
ครับ
อืม